นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ตัดเกรดแข่งแมนซิตี้ ตัวสำรองไม่เกี่ยว ตัดเกรดแข่งแมนซิตี้เจ้าลิเวอร์พูล จบลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่สังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียมซึ่งปรากฏว่าเรือใบสีฟ้ากับหงส์แดงเสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยจากรูปเกมที่ปรากฏแชมป์เก่าออกนำไปก่อนอย่างสมควรจากประตูของเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวซัลโวตัวกรันช่วงกลางครึ่งแรกแต่ขึ้นชื่อว่าเครื่องจักรสีแดงที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหากยังไม่หมดเวลาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สามารถซัดประตูตามตีเสมอในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายแบ่งแต้มให้ทีมเยือน โดยเกมนี้เป็นอีกหนึ่งหนที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่เปลี่ยนตัวสำรองลงเล่นเลยแม้แต่รายเดียวต่างไปจากเจอร์เก้นคล็อปที่ใช้งานตัวสำรองเต็มโควต้าห้าราย เราไปดูการตัดเกรดแข่งเรือใบสีฟ้าในนัดฟาดหงแดงว่าใครเป็นอย่างไรกันบ้าง ผู้รักษาประตูเอเดอร์สันแปดคะแนน มีจังหวะโชว์ความหนึบให้เห็นโดยเฉพาะการปัดลูกโขกของดาวินนูเยสแต่หมดสิทธิ์เซฟประตูตามตีเสมอจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ไคลวอลเกอร์เจ็ดคะแนน เล่นเกมรับได้แข็งแกร่งและเติมเกมรุกได้อย่างอันตรายเป็นอีกเกมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างดี รูเบน ดิอาสเจ็ดคะแนน เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้แล้วและหวิดทำประตูได้ด้วยแต่ถูกริบสกอร์เนื่องจากมานูเอล อาคันจีเข้าประทะใส่อลิซง มานูเอล อาคันจีแปดคะแนน ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในแดนกลางและลงต่ำไปช่วยเกมรับคุมจังหวะเกมทดแทนการขาดหายไปของจอห์นสโตนได้อย่างไร้ที่ติ นาธานอาเก้ เจ็ดจุดห้า คะแนน คุมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้อย่างน่าประทับใจแถมแอสซิสต์ให้เออร์ลิงฮาแลนด์ซัดพาทีมออกนำด้วยอยู่ในช่วงพัฒนาฝีเท้าได้อย่างรุดหน้า โรดี้ เจ็ดจุดห้า คะแนน ยังเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของทีมเหมือนเช่นเคยโดยเฉพาะจังหวะบุกตะลุยที่ทำได้อย่างน่าพึงพอใจ ฟิลโฟเดน หก คะแนน ค่อนข้างเงียบไปนิดสำหรับเกมนี้แม้จะได้ง้างยิงช่วงท้ายครึ่งแรกแต่โดนอลิซงเซฟไว้ได้ คูเลียนอัลวาเลส หก คะแนน ไม่ใช่วันของเขามีบทบาทน้อยไปนิดแม้ความพยายามและความขยันจะยังไร้ที่ติ แบร์นาโดซิลวา แปดจุดห้า คะแนน อันตรายทุกทีที่สัมผัสบอลแสดงให้เห็นถึงทักษะและความคล่องตัวที่หาตัวจับได้ยากวิ่งพล่านไปทั่วสนามและเล่นด้วยความทุ่มเท เชเรมี่โดกู แปด คะแนน สร้างปัญหาให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ทุกจังหวะที่กระชากบอลขึ้นฝั่งซ้าย มีความเร็วเป็นอาวุธร้าย แต่น่าเสียดายที่จังหวะสุดท้ายไร้ทีเด็ดในการผ่านบอล เออร์ลิงฮาแลนด์ เจ็ดจุดห้า คะแนน สลัดอาการบาดเจ็บลงเล่นได้ตามคาด และยังกระซวกประตูได้อย่างน่าเกรงขาม แม้จะไม่มากพอต่อการพาทีมกำชัย ในส่วนของตัวสำรองของแมนซิตี้ที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ประกอบไปด้วย สเตฟานออเตกา สกอตต์คาสัน คาวินฟิลลิป จอห์นสโตน เซอร์คิโอโกเมส ยอสโกกูดิโอ ออสการ์บ๊อบ ลิโกลูวิส และนี่ก็เป็นการตัดเกรดแข่งเรือใบสีฟ้า นัดฟาดหงแดงที่เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเก็บเพียงแต้มเดียวในบ้าน รั้งรองจ่าฝูง หลังจากที่อาร์เซนอลสามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้เรือใบสีฟ้าตามหลังทีมนำอย่างอาร์เซนอลหนึ่งคะแนนณตอนนี้ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน